สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมเราก็จะมาแจกโปรเกม No Limit นะครับผมทุกคนผมก็จะทิ้งลิงก์โปรไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมทุกคนก็สามารถโหลดแล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมไม่ต้องแตกไฟล์ไม่ต้องอะไรต่างๆนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนนี่นะเงินอะไรต่างๆก็เป็นล้านล้านเลยนะเป็นพันล้านเลยนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมทุกคนของก็ เขาก็อัพมาให้เต็มๆเลยนะครับผมทุกคนแต่ผมว่าเกียร์สั้นไปหน่อยนะต้องไปจูนหน่อยนะแต่ผมจูนไม่เป็นนะครับผมแต่ผมจะมาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเราไปเล่นโหมดทดสอบแล้วกันนะครับผมทุกคน ไปไวมาไวหน่อยนะครับ โอเค เราต้อง burn ยางก่อนนะครับผมทุกคน โอเคถึงขีดไอ้เขียวพอ แม่นแม่นนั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 ่น นั่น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  นั่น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  โอ้ทำเป็นรถมอไซค์เลยคนดู ไป เป็นไงล้อลอยอ่ะ นี่เห็นไหมเกียร์มันสั้นไปนะผมว่า โอเค ก็ได้อยู่นะผมว่าคนดู โอเคประมาณนี้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมซื้อรถให้ดูสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปเอ่อสั้นเกินไปนะครับผมทุกคน อ๋อทำไมช้าจังเนี่ย อืมทำไมไม่ช้าจังเลย โอเค มาแล้ว ผมกดเข้าอะไรวะเนี่ยทำไมมันช้าจัง โอเค เรากลับมาหน้าแรกแล้วนะครับผมทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาซื้อรถให้ดูแล้วกันเอาเป็นรถมอไซค์แล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับโอเค เราเครื่องร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเอ้ยไม่ใช่ร้อยสิบแปดแรงม้าเลย จะเอาคันไหนดีคนดู เน็ตช้าวะ ผมว่าคันนี้แล้วกันแสนห้ามา โอเค นี่เห็นไหมเขาก็แต่งไว้ให้นะแล้วก็อัพอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตันแล้วคนดู นี่ อัพไป อัพไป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  อัพไปหมดนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผมทุกคน ก็คลิปหน้าอยากให้แจกโปรเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมหามาแจกให้นะครับผมทุกคนมีทุกเกมเลยนะครับผม ขอให้ทุกคนกดติดตามให้ผมก็พอนะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันครับผม